สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ แนวทางนะคะโชคลาภนะคะ แนวทางเจ้าป่านำโชคนะคะ เอดมินอันบ่ได้ว่าคือคนคิงลงนะมันเอดมินบ่ได้มาจุดอันข้ามไปสองมือบ่ได้มาหน้านะคะ แนวทางเลขธูปแม่นๆนะคะ งวดที่มาจุดงวดก็ออกเก้าหาตรงๆเลยศูนย์ ศูนย์เก้าห้าก็ออกศูนย์เก้าเก้าดิงวดนั้นนะคะ ครั้งเชื่อมองไปไกลๆนะท่านผู้ชมนะคะเป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลนะคะ อันมองไปไกลๆสิก็ยังเห็นดำปื้อๆขึ้นมาก็ยังเป็นเลขแล้วบางเทื่อ นะท่านผู้ชมเราเห็นบ่เลขสองอย่างนั้น จุดอยู่บ่ธูปก็ขึ้นคักค่ะคน ป้าสองสี่ สองสี่ที่สองหาเนาะแบบนี้ ทุกให้ดำปื้อๆท่านผู้ชมเลย แล้วก็เพิ่นจะให้โชคให้ลาภนี่มองเข้าไปเห็นหมดเด้ นะคะก็จะจุดธูปน้ำละนะ เป็นแม่นเด้อยายเลขธูปกันนี่ อากาศก็หนาวหนาว ค่ำมาละ ยายเอ้ยท่านผู้ชมเพิ่นมองเข้าไปให้เพิ่นเห็นเป็นตัวเลขตัวบางแง่บางกลางเด้อดำๆปื้อๆขึ้นมาโลด พอเราไปเห็นเป็นตั้งแต่อันสองเก้าศูนย์ไหมท่านผู้ชมนะคะ สองเก้าศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเนาะ คันเบิ่งตาเปล่าบ่เห็นเลขเด้พออยู่ในกล่องมันเห็น เบิ่งคักๆเด้อท่านผู้ชมเลขอันดำๆคือเลขเนาะ ค่อยๆค่อยอันโอ้ยคนชิงดอกยาเอ้ยขออนุญาตเด้อจุดธูปให้เด้อมื้อนี้ เลขลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ เออยาเด้อมันแม่นเด้อมองไปนะเพิ่นเห็นตัวบักแง่มางกลางรถ อุ้ย ลูกว่าติด สองสอง สองเก้าสองเก้าศูนย์บอกหรือสองสี่ศูนย์ เฮ้ยชัดเลยนะเด้ออย่าชัดจ้ะเด้อ นี่นะท่านผู้ชมเลขสอง สองเก้า สองเก้าเก้าหรือสองสี่ สองสี่ เก้า มันจะมันคือสองเก้าศูนย์นะคะ อ้าว สองเก้าศูนย์ รอลุ้นเลขธูปนะคะรอลุ้นเลขธูป ป้าว่าสันท่านผู้ชมกะ อันมาหาแนวทางนะคะช่องอันมาหาแนวทางที่ ไอ้ใหม่ๆค่ะท่านผู้ชมมึงก่อนนะคะมันก็สูตรคำนวณหวยเนาะนะคะ ซองเอาเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมค่ะเพิ่นให้โชคให้ลาภ เอา บ่ได้เด้งวดนี้สามบ่ เออย่าบางครั้งเรียกบ่สวยก็เข้าเด้ท่านผู้ชม เห็นบ่ออกเก่าๆเนาะศูนย์เก้า ช่วงนี้ใบไม้เริ่มเริ่มร่นลายแล้วเป็น กระรอกมาหลายแต่กระรอกดอน งวดที่ผ่านมานะคะสองสองเขา โอ้ยแอดมินก็มาคักสองสองมาแล้วค่ะ งวดนี้มักเลขติดแปดติดเก้านะคุณผู้ชม อืมหยังล่ะเก้าสามหยังล่ะ เก้า สามสามตัวนะคะบางครั้งก็เป็นแปดเป็นสาม อ่ะสามแปดแปดสามแล้วก็สามสามก็ได้เนาะอันนี้เท่ากตีได้หลายทางนะคะ อ๋อเลขเก่า ดูเลขถูกยาคือเป็นแปดของมัน อ่ะกลับมาเบิ่งตรงนี้ก่อนนะคะ ไอ้แต่ว่าอยู่ในกล่องมันเห็นเลย ท่านผู้ชมบัดแอดมินออกไปเบิ่งตาเปล่าบ่เห็นบ่เห็นเป็นตัวเลขเด้อันตรงโอ้ยคน ตรงที่มีเลขสองเนี่ยล่ะ สองอัน สองเก้า สองเก้าศูนย์หรือสองสี่ศูนย์เนี่ยล่ะประมาณนี้ล่ะท่านผู้ชมนะคะเป็น เป็นของใจตรงมองตาเปล่าบ่เห็นมีตัวเลขนะคะ มาเอากล้องขึ้นมามาเห็นตัวเลข สองเก้าศูนย์สองสี่ศูนย์ ของใจมึงนี่ล่ะ มองตาเปล่าบ่เห็นตัวเลขเลยนะคะ ปัดเอากล้องมาใส่บัดเห็น ยาเอ้ยงวดนี้ขอให้เขาปังๆเรื่องงวดนี้อ่ะเลขธูปยากระตองสามสามตัว นะคะสามกับแปดตัวเดียวกันนะคะ อ่ะสามแปดแปดสามหรือว่าสามสี่สามสามตัว สามตองสาม นะคะก็ขอให้โชคดีนะคะมีโชคลาภนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะเจ้าป่านำโชคนะคะ